สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Brain Brain Learning แหล่งรวมความรู้ที่ให้ความสนุกและความบันเทิง วันนี้เราจะมาทำอะไรนั้น เชิญพี่แอมได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำ Brain Break เกี่ยวกับนิ้วมือกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะร้องเพลงตามเราก่อนนะคะ Five finger five finger clap clap clap.
Five finger five finger clap clap clap.
Four finger four finger butterfly.
Four finger four finger butterfly.
Three finger three finger meow meow meow.
Three finger three finger meow meow meow.
Two finger two finger แชะแชะแชะ
Two finger two finger แชะแชะแชะ
One finger one finger
One finger one finger.
ต่อไปนะคะเราก็จะมาเต้นประกอบท่าทางกันนะคะเราก็จะมาดูท่าทางของเราก่อนนะคะ Five finger five finger clap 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 เพื่อนๆทำตามหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
Five finger five finger clap clap clap.
Four finger four finger butterfly.
Four finger four finger butterfly.
Three finger three finger meow meow meow.
Three finger three finger meow meow meow.
Two finger two finger แชะแชะแชะ
Two finger two finger แชะแชะแชะ
One finger one finger
One finger one finger.
ทีนี้เพื่อนๆก็มาทำพร้อมกันเลยนะคะ
โอเคค่ะพี่แอม
1 2 3
Five finger five finger clap clap clap. Four finger four finger butterfly. Three finger three finger meow meow meow. Two finger two finger แชะแชะแชะ One finger one finger.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Brain Break ของคุณครูพี่แอมนะคะ
เป็นคนสอนค่ะเชิญคุณครูยูค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาบริหารสมองและก็กล้ามเนื้อไปพร้อมกันนะคะ โดยเพลงบิมบัมนะคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พี่ยูนะคะจะสาธิตให้ดูก่อนว่ามันใช้ท่ายังไงบ้างร้องเพลงยังไงบ้างก่อนนะคะ ร้องเพลงพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
บิ มบัม
บิมบัม
บีดีดีดีบัม
บีดีดีดีบัม
บีดีบัม
บีดีบัม
บีดีดีดีบัม
บีดีดีดีบัม
บิมบัม
บิมบัม
แต่ว่าครั้งแรกนะคะเราจะทำสองครั้ง แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยเราบิมบัมบิมบัมใช่ไหมเราจะทำสองรอบและรอบที่สองเราจะทำบิมบัมแค่ครั้งเดียว
โอเคค่ะ
อ่ะทุกคนมาร้องเพลงพร้อมกันดีกว่านะคะ
โอเคค่ะ
อ่ะบิมบัม
บิมบัม
บีดีดีดีบัม
บีดีดีบัม
บีดีบัม
บีดีบัม
บีดีดีบัมบิมบัม
บีดีดีดีบัมบิมบัม
โอเคค่ะ ทุกคนร้องเพลงได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
นี่นะคะเราจะมาประกอบท่ากันนะคะอ่ะเริ่มจากบิมบัมกันก่อนอ่ะ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสามบิมบัม
บิมบัม
ไอ้บิมบัมอีกรอบนึงบิมบัม
บิมบัม
บีดีดี
บีดีดี
ดีบัม
บีบัม
บิม
บิม
บัม
บัม
อ่ะเอาใหม่นะคะอีกรอบหนึ่งบิม
บิม
บัม
บัม
บิม
บิม
บัม
บัม
บีดีดีดีบัม
บีดีดีดีบัม
บีดีบัม
บีดีบัม
บีดีดีดีบัม
บีดีดีดีบัม
บิมบัม
บิมบัม
โอเคค่ะถูกต้องอ่ะทุกคนทำได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะเราจะมาลองทำดูนะคะ บิมบัมเราจะสองรอบนะคะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งเป็นเซตอีกสองเซต เซตแรกจะเป็นบิมบัมสองรอบ แล้วก็ต่อด้วยเซตที่สองจะเป็นบิมบัมแค่ครั้งเดียวอ่ะทุกคนมาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะหนึ่งสองสามบิมบัมบิมบัมบีดีดีบัมบีดีบัมบีดีดีดีบัมบิมบัมบิมบัมบีดีดีบัมบีดีบัมบีดีดีดีบัมบิมบัม
หลังจากที่เราได้ร้องเพลงบิมบัมและทำท่าประกอบไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะนำไปฝึกและได้ความรู้ และได้ใช้กล้ามเนื้อมือจากคลิปนี้นะคะ เชิญค่ะพี่พลอย
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ แล้วก็สมองไปกับเพลงที่ชื่อว่า Roly Poly นะคะ อันดับแรกเรามาฝึกร้องเพลงกันก่อนนะคะ เริ่มจาก Roly Poly Roly Poly
Roly poly roly poly
Up up up
Up up up
Roly Roly Poly Roly Roly Poly
Roly roly poly roly roly poly
Down down down
Down down down
Roly Poly Roly Poly
Roly poly roly poly
Out out Out
Out out out.
Roly roly poly roly roly poly.
Roly roly poly roly roly poly.
In in in.
In in in.
Roly poly roly poly.
Roly poly roly poly.
Go go go.
Go go go.
Roly roly poly roly roly poly.
Roly roly poly roly roly poly.
Stop stop stop.
Stop stop stop.
ทีนี้นะคะ ทุกคนจำเพลงได้แล้วใช่ไหมคะ
จำได้ค่ะ
ทีนี้เราจะไปฝึกทำท่ากันนะคะ ซึ่งท่าเนี่ยก็จะไม่ซับซ้อนนะคะ ทุกครั้งที่เราร้องว่า roly poly นะคะ เราจะทำมือหมุนๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาลองฝึกท่ากับเพลงนะคะ เริ่มจากท่อนแรกก่อนนะคะ Roly poly roly poly.
Roly poly roly poly.
Up up up.
Up up up.
Roly roly poly roly roly poly.
Roly roly poly roly roly poly.
Down down down.
Down down down.
Roly poly roly poly.
Roly poly roly poly.
Out out out.
Out out out.
Roly roly poly roly roly poly.
Roly roly poly roly roly poly.
In in in.
In in in.
Roly poly roly poly.
Roly poly roly poly.
Go go go.
Go go go.
Roly roly poly roly roly poly.
Roly roly poly roly roly poly.
Stop stop stop.
Stop stop stop.
ทีนี้ทุกคนจำเพลงกันได้หมดแล้วใช่ไหมคะ
จำได้แล้วค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้ช่วงที่เราฝึกร้องไปตรง up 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 down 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 เราจะร้องสองรอบนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะมาร้องไปพร้อมกัน แล้วก็ทำท่าไปพร้อมกันเลยนะคะหนึ่งสองสาม
Roly poly roly poly. Up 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 up. Roly roly poly roly roly poly. Down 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 down. Roly poly roly poly. Out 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 out. Roly roly poly roly roly poly. In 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 in. Roly poly roly poly.
Go
Go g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 o. Roly roly poly roly roly poly. Stop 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 stop.
ค สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอจบ Brain Break Learning สำหรับบทเพลง Roly Poly เท่านี้นะคะ
กิจกรรมนี้เรามีชื่อว่า Hear and Sharing หรือตาเราดู ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟังนั่นเองค่ะ ค่ะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับท่าทางประกอบเพลงกันดีกว่านะคะ ค่ะท่าแรกนะคะ ยกมือขึ้นมาค่ะ แล้วชี้ไปที่ตาค่ะ อันนี้คือ ตาเรามีไว้ดู
ตาเรามีไว้ดู
หูเรามีไว้ฟัง
หูเรามีไว้ฟัง
จมูกอยู่ตรงกลางใบหน้า
จมูกอยู่ตรงกลางใบหน้า
มีไว้สำหรับหายใจ
มีไว้สำหรับหายใจ
มือเรามีสองมือ
มือเรามีสองมือ
เอาไว้จับถือทำงานทั่วไป
เอาไว้จับถือทำงานทั่วไป
ส่วนขาพาเราเดินได้
ส่วนขาพาเราเดินได้
ไปไหนไหนด้วยขาของเรา
ไปไหนไหนไหนด้วยขาของเรา
อ้าวหลังจากเราทำท่าทางประกอบไปแล้วงั้นเรามาร้องเพลงและทำท่าไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลางใบหน้า จมูกอยู่ตรงกลางใบหน้า มีไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือ เอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ส่วนขาพาเราเดินได้ ส่วนขาพาเราเดินได้ ไปไหนไหนไหนด้วยขาของเรา ไปไหนไหนไหนด้วยขาของเรา
เอาวันนี้ท่าของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้พี่กิ๊กนะคะก็จะมาทำกิจกรรม Brain Based Learning นะคะ กิจกรรมของพี่กิ๊กก็คือ Fun 2x ค่ะ สนุกทั้งสองอย่างทั้งท่องทั้งเต้นค่ะอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พี่กิ๊กก็จะให้เพื่อนๆท่องสูตรครูท่องสูตรคูณ แม่สองกันนะคะอ่ะทุกคนท่องพร้อมกันค่ะ 1 2 3
2 1เป็น2 2 2เป็น4 2 3เป็น6 2 4เป็น8 2 5เป็น10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
ทุกคนก็ท่องสูตรคูณแม่สองกันเป็นครบทุกคนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ท่าในสูตรคูณ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสนุกและ enjoy ไปกับการท่องสูตรคูณนะคะอ่ะทุกคนทำตามกิ๊กนะคะ 1 2 3 2 1 เป็น 2
2 1เป็น2
2 2เป็น 4
2 2เป็น4
2 3เป็น6
2 3เป็น6
2 4เป็น8
2 4เป็น8
2 5เป็น10
2 5เป็น10
2 6 12
2 6 12
2 7 14
2 7 14
2 8 16
2 8 16
2 9 18
2 9 18
2 10เป็น20
2 10เป็น20
2 11เป็น22
2 11เป็น22
2 12เป็น24
2 12เป็น24
โอเค ทุกคนทำได้หรือยังคะ พร้อมนะทำได้หรือยัง โอเค ในเมื่อทุกคนทำได้แล้วแล้วก็ท่องสูตรคนได้แล้วจำท่าได้แล้วอ่ะ ทุกคนมาทำพร้อมกันกับกิ๊กค่ะ 1 2 3
2 1เป็น2 2 2เป็น4 2 3เป็น6 2 4เป็น8 2 5เป็น10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น
24เมื่อทุกคนทำได้แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยกลับไปฝึกทำให้คล่องทำให้ดีกว่าเดิมนะคะ วันนี้เราก็ขอจบการกิจกรรม Brain Break เพียงเท่านี้ค่ะ ใครกดชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย